มแน่นอนนะฮะสำหรับช่วงนี้ครับผมผมพันหนุ่ยนะครับขออนุญาตรายงานตัวนะฮะแล้วก็ขออนุญาตพาทุกคนสนุกสนานไปกับงานนี้นั่นเองนะครับผมกับ ทรี ซี Blushlighter Made for Pink Pop Up Event ขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะไม่คิดว่าบรรยากาศตอนเย็นแบบนี้จะทำให้เรารู้สึกดีขนาดนี้อ่ะรอใครอยู่อ่ะ เหรอเสิร์ฟหนักมากเลยเมื่อกี้นี้เสิร์ฟหนักสุดนะครับผมไม่แพ้ผลิตภัณฑ์เลยเจ็ดเฉดสีตอนนี้บาสอาน่าจะสับสลับลุกทุกคนจำคำนี้ไว้นะผมกับบาสเมื่อกี้นะจำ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 คำนี้บัตรแสงสับสลับลุกไหนทุกคนพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
บาดแสงสาบสลับลุก
โอเคนะบาสทุกคนช่วยกันจำแล้วนะโอเคนะทุกคนช่วยกันจำแล้วนะอ่ะโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะกับทาง ทรี ซี อี ปรบมือให้กับ ทรี ซี ด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับบิวเทียมด้วยครับผมบิวเทียม นะครับ ทั้ง ทรี ซี นะฮะแล้วก็บิวเทียมนะครับผมจัดงานร่วมกันนะครับผมเพื่อมอบความสวยแบบสุดชิคต้อนรับซัมเมอร์นี้ให้สำหรับสาวๆนะฮะได้ create look กันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงแบบ cool ๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงแบบเรียกว่า warm warm ก็ได้หรือว่าจะเป็นผู้หญิงแบบสไตล์ไหนสนุกสนุก enjoy ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนนะฮะก็สวยเดี๋ยวถึงคิวเราแป๊บนึงรอก่อนนะครับแล้วก็นะฮะนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับเข้ามาทั้งหมดเจ็ดเฉดสีเลือกได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่แบบว่าเป็นสายแบบ personal color ไม่ต้องกังวลสีไหนก็เอาอยู่รอดหมดเลยนี่สมมติเข้ามาแบบสองแบบปกติ blush นะฮะเขาจะมาแบบสีเดียวใช่ไหมแต่คือครั้งนี้ ทรี ซี เขาทำมาสองโทนนะครับไฮไลท์ก็ได้ทาดีเดียวก็ได้สวยขนาดนี้นะฮะต้องรีบจัดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขามีจำหน่ายข้างบนนะฮะส่องเข้าไปพูดเลยว่าเขามี truck นะครับผมมีนะฮะสำหรับทุกคนได้ได้ช้อปปิ้งเมื่อกี้ไปช็อปมาแล้วใช่ไหมแล้วก็มี photo backdrop นะฮะแล้วก็มีร้านไอศครีมเนี่ยเขามี Blushlighter ไอศครีมด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างผมขอฝาก ผมขออย่างเดียวไม่ขออะไรเยอะเลย แฮชแท็กครับ อันดับหนึ่งได้ไหม number one ติดชาร์จสักประมาณสามชั่วโมงติด ถึงเที่ยงคืนเลยได้ไหม โอเคเลิศนะครับผม keyword ของเรานะครับผม BAS X ทรี ซี อี นะครับ keyword นะแต่แฮชแท็กครับทุกคนครับแฮชแท็กนะครับแฮชแท็กจะเป็น ทรี ซี Blushlighter X BAS นะครับทุกคนจำได้นะผมขอแค่นี้นะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียววันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับผมผมมีคุณมินนี่ครับสวัสดีครับผมคุณมินนี่ครับวันนี้คุณมินนี่นะฮะจะมาเป็นล่ามนะครับผมให้สำหรับอ่า inter fan นะครับขอเสียงชาวจีนหน่อยครับผม China
呃，如果你来自中国，可以给我们看一下吗？
อ่า inter fan inter fan
OK。其他国家有吗？ Anyone from other countries?
嗯，Hong Kong。OK。
มีฮ่องกงด้วย
如果说中文你 OK 吗？ OK。那你พูดภาษาจีน
โอเค นะครับโอเคเรามาสนุกสนานกันพูดเลยว่าไม่ว่าผมจะพูดภาษาอะไรผมมีซับไตเติลนะครับผมคอยช่วยผมอยู่นะครับและที่สำคัญวันนี้ใครร้อนร้อนนะฮะ เขามีไอศครีมให้หนึ่งร้อยท่านแรกมีใครทานทันไหมครับ น่เรามาสายนะ <laughs> แต่ยัง enjoy ได้อยู่เดี๋ยวมีเดี๋ยวได้ทานแน่นอนนะครับผมสวัสดีสามสิบผู้โชคดีด้วยนะครับ อยากเจอน้องผมยังครับ เจอไปหลายรอบแล้วด้วยนะครับเอาล่ะตอนนี้นะฮะงั้นผมไม่ช้าครับผมนะฮะเราไปเจอเขาเลยดีกว่านะครับผมนะครับแต่ว่าก่อนจะเจอขออนุญาตแปลก่อนนะครับแปลก่อน
OK，呃，所以呢，我们今天有呃一些关键词，就是呃 BUS X three C E。如果你有什么呃视频还是照片的话，你可以用这个关键词，还有这个 hashtag，就是嗯 three C E blush lighter X bus，可以发视频到所所有的社交媒体上。好，
โอเค
ครับ
ครับเรียบร้อยนะครับทุกคนอยากเจอยัง สวัสดีความสดใสทุกคน ขอเสียงต้อนรับเด็กอ้วนหน่อยเด็กซนหน่อย โอเคงานเงาไปเจอกันดีกว่าผมครับมาลาสนันโอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าอันนี้สวัสดีแบบจริงจังทำไมมานิ่งจังเราอ่ะ
คุณเปิดตัวซะใหญ่เลยเมื่อกี้
ยืนตรงกลางเลยนะฮะให้สำหรับทุกคน
ครับผมสวัสดีครับ
ทักทายเลยฮะ
สวัสดีครับ ผมบาสเด็กอ้วนนะครับ
เออ แต่อ้วนแต่ก็รักป่ะ ซนแต่ก็รักป่ะ ถ้าเขาเป็นเดซี่ก็รักป่ะ
ชงมาอีกแล้ว
เขาไหวตัวขนาดไหนก็เราก็เรา enjoy ขนาดนี้พลังเราเยอะขนาดนี้แรงไม่เคยหมดเลยเนาะผมนะฮะเอาล่ะนะครับผมวันนี้นะฮะได้มาเจอกับแฟนๆเป็นยังไงบ้างบรรยากาศแบบนี้ตื่นเต้นไหม
ชอบชอบชอบ อบอุ่น ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
แฟนๆน่ารักมาก
ใช่
ครับผมมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย เขาทำอะไรตอนเช้าครับผมมาเย็น
อะไรเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง
เอามารออ๋อ ตีห้า
สี่ห้าวันไหน เมื่อวาน
ชอบทำบุญชอบทำบุญมาตักบาตรรอ
จะทำบุญ จริงๆอะไม่ได้นอนด้วยหรอกนะครับผมทำบุญตอนเช้าเราก็ชอบทำบุญตอนเช้าเหมือนกันตื่นมาแต่เช้า
ค่ะ
นะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ทุกคนดูบาสแตกแตกตาไปไหม แต่ตาแตกแทนนะ
เออ
ทำไมวันนี้น้องผมรู้สึกแบบว่ามีออร่าดูหล่อดูน่ารักดูคิ้ว ดูดีไปหมดมุมไหนก็ถ่ายภาพออกมาดูดีเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะอะไรครับ
เขาลุคไหนก็เอาอยู่ครับผมครับผมด้วยนะเมื่อวานไปสุพรรณมาครับผมเลย
เอ อ ครับผมเออเมื่อวานผมเหยียบสุพรรณพูดพูดสุพรรณกันได้นะ
ขอโทษนะขอโทษนะ เฮ้ย
แล้วก็มาเสนอทำไมเนี่ยสามสองหนึ่งกลับมาปกติ
เออ
โอเคกลับมาที่แบงคอกครับ
ครับ
ไม่ว่าจะลุคไหนก็ดูดีนะครับ
เขามี ที ซี อี นะครับ
ใช
บัตร่
ก็คือบัตรไรเดอร์
บัตรไรเตอร์แสงสับ สลับลุกอ่า
สลับลุคอ่าโอเคนะครับทุกคนครับ ผมยังไม่ให้เขาบอกว่าเขาใช้สีอะไร ทุกคนพอจะเดาออกไหมว่าเขาใช้สีอะไร
还没告诉你们它是用了什么颜色，你们要猜吗？
มีใครเดาออกบ้างมีทั้งหมดเจ็ดสีเดี๋ยว ผ มลองเดี๋ยวผมลองไล่
Do you want to guess the color he's using?
ชื่อสีให้แป๊บหนึ่ง สีแรกอ่า Lazy Talk
อ่า Lazy Talk ยังไง
First color, Lazy Talk.
ไม่ใช่ นี่นี่หนึ่งตรงนู้นเขาบอกไม่ใช
สีที่สอง
่
Slick
第二个颜色Sleek。
ไม่ใช่ ไม่ใช่และสีที่สามครับผมอ่า Mindy Hype
第三个颜色
ไม่ใช่หร อ
ไม่ใช่
Mini High。
อ่า Early Now
第三个
ใช่หรือรู้ได้ไง
颜色Early Now。
ชัดขนาดบาสบอกบาสทำไมไป
ใช่
spoil เขาล่ะ
เขาดูไลฟ์เมื่อกี้
อ๋อโอเคเขาดูไลฟ์อ๋อเมื่อกี้มีไลฟ์อีกแล้วนะครับเป็น
เขาดูไลฟ์อ่ะ
Early Now นะครับผมสวยปะ
他用的是 Early Now。
โอเคนะครับทุกคนเก่งมากนะครับผมอย่าลืมไปนะเป็นสี secret ด้วยนะครับตอนนี้ก็น่าจะหายากแล้วด้วย
อ่า
ซื้อแล้วด้วยนะครับใช้เหมือนน้องได้นะครับ
ครับผม
สลับอ่าเขาเรียกว่าสลับลุคในแต่ละในแต่ละไลฟ์สไตล์ได้นะครับผมแล้วก็วันนี้มาเจอกับสาวๆนะฮะแบบหนาแน่นขนาดนี้นะครับผมต้องมีอะไรมาฝากแหละจริงๆแล้วสำหรับใครนะฮะอยาก
อ่า
create นะครับผมนะฮะเขาเรียกว่า create way to use นะครับก็สามารถ create ได้นะครับผมตามสไตล์ของของบาสเลยทำไมถึงชอบสีนี้
วันนี้อยากเท่ครับ อ่า แต่ก็สวยอยู่ดี
แต่ก็สวยดีเออ
หนีไม่ได้จริง
อ่ะขอดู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 ความเท่ก่อนขอดูความเท่ขอดูความเท่
今天他想要做一个很帅的人。
มาดูอย่างนี้มันไม่ได้อ่ะ
ไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเขินตรงนี้
มันมีคนจับจ้องอ่ะ มีคนจับจ้องอยู่
ไม่มีใครจับจ้องทุกคนใช้กล้องดูทั้งนั้น เออ
ไม่มีใครสนใจเลยลูก
เอาเอาจริงเหรอ
เออเอาเท่ๆเท่ๆเท่ๆสไตล์เรา
给我们一个帅的姿势。
เออ เดซี่เกี้ยวกาด
现在献给你们 Daisy。
คือไม่ได้เข้าในสคริปต์เลยนะ
ว่าแต่เล่นอ่ะ
เรามาเล่นโอเคนะฮะจริงๆเจ็ดเจ็ดเฉดสีนะฮะก็สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะสไตล์ไหนนะฮะก็สามารถนะครับผมก็คือ
ครับผม
create ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนก็คุณสามารถดูดีได้ด้วยผลิตภัณฑ์นะฮะทาแบบเดียวๆก็ได้นะครับหรือจะลงไฮไลท์ก็ได้เรานี่ลงไฮไลท์มาด้วย
ใช่
สวยนะครับจุดรับทรงรับแสงกล้องสาดมาให้มันรับทุกจุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออสาดฝั่งนี้ด้วยเนี่ยชอบ ชอบความน้องผมเสิร์ฟนี่แหละนะฮะเสิร์ฟไม่หยุดนะครับอ่ะโอเคจนอ่านสคริปต์ไม่ทันนะฮะเอาละนะครับผมนะฮะต่อไปนะครับผมบาสบอกว่านะฮะสีนี้เป็นสีที่ชอบเมื่อกี้สไตล์แบบเป็นน้อง dressy ไปแล้วเท่ๆไปแล้ว
อ่าฮะ
นะครับพี่อยากได้ความแบบน่ารักได้ไหม
น่ารักเหรอ
เออน่ารักแบบน่ารักแบบหวานๆอ่าใช่อ่า
น่ารักแบบหวานๆด้วย น่ารักอยู่แล้วทำไงพาไปเลือกสีเลยไหมพาไปเลือกเลยไหม
จริงจริง เอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปนะฮะสีเดี๋ยวค่อยไปนะฮะอยู่ข้างบนก็ได้นะฮะ
เอ้ย อ่า
ทุกจริงทุกคนสามารถขึ้นไปเลือกสีได้นะฮะนะฮะสามารถขึ้นไปเลือกสีได้แล้วก็ enjoy ได้เลยนะครับเอาละนะฮะทุกคนครับผมแต่ถ้าอยากให้บาสบาสเขาเลือกสีของเขาเอรินาแล้วใช่ไหม
Early now
แต่ถ้าเลือกให้แฟนๆล่ะ
如果选给粉丝们，他会选什么颜色？
ถ้าต้องเลือกจริงๆล่ะครับ Color Flush ก็ได้ครับ
อ่า
อ่า
如果需要选的话，他会选Coral Flush。
งั้นพี่ งั้นพี่ขอเติมไปให้เป็นแฟน Color Flush
อ่า
เป็นสีสำหรับแฟนๆ ได้ไหมครับ
เออ
อ่าโอเค ออนลงออนไลน์นะครับผมเปิดตอนนี้ได้เลยนะครับ <laughs> หรือว่าเดินไปซื้อที่มิวเซียมได้นะฮะ <laughs> ก็นะครับผมเป็นสีทำไมถึงเลือกสีนี้ให้กับแฟนๆนะ
ผมว่าแฟนๆผมน่ารักและสดใสครับก็เหมือนสี Color Flush เลยครับ
我选这个颜色，因为粉丝们都很可爱，然后觉得这个颜色对
อ่า
หวานเนาะ
你们很好。
ปากหวาน
So he chose this color because he thinks you guys are very cute and he wants you guys to have that shade of pink.
อ่า
เออโชคดีมากวันนี้เรามีแปลเรามีตัวช่วยนะครับปกติถ้าเราสองคนนะอ่า
ถูก
inter fan น่าจะฟังเราไม่รู้เรื่องนะครับอ่ะโอเคนะครับทุกคนอย่าลืมไปตามมานะนะครับผมก็คือ Coral Fuzz นะครับผม Coral Fuzz นะครับผมเป็นให้แฟนๆนะฮะไปปัดกันพรุ่งนี้ปัดพร้อมกันนะฮะมีกี่คนครับตอนนี้ประมาณพันกว่าคนพรุ่งนี้ครับทุกคนปัดพร้อมกันแล้วก็ตอนเที่ยงโพสต์พร้อมกันเลยนะครับผมสีนี้แฮชแท็กพร้อมกันเลยนะนะครับโอเคนะครับอ่ะโอเคเขามีสีทั้งหมดเจ็ดสีครับแต่ผมมี challenge ให้กับบาสได้ทำพี่จะให้บาสสุ่มเลือกสีแต่ละสีและทำ
เฮ้ย
challenge
อ่า
อ่า